สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะวันนี้กับผู้TonKungกันอีกแล้วนะครับก็วันนี้กลับมานะฮะก็มานะฮะก็วันนี้เราจะมาเล่นกิจกรรมในเซิร์ฟ Mc-Limited.net กันนะครับกิจกรรมก็ประมาณนี้นะครับก็เข้ามาเล่นได้นะครับภายในวันนี้เท่านั้นนะครับก็วันนี้วันอาทิตย์กิจกรรมก็จะหมดภายในวันนี้นะฮะมาดูกันเลยดีกว่า โอ้ยตรงนี้น้ำแข็งตรงน้ำแข็งนี้ผมไม่ค่อยชอบเลยกระโดดทีมัน ก็จะประมาณนี้นะ เฮ้ย แป๊บหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมขอปรับ ให้เป็นธรรมดาก่อน โอเคนะฮะ ไป จึ๊บ น้ำแข็ง กระโดดได้เต็มที่นะฮะน้ำแข็งจะหนืดมาก โอ้โหเดี๋ยวเขามายืนอะไรบังเราอยู่ตรงนี้เนี่ย ยากนะยากมากเลยยากมากเลย ยาก กระโดดเลยอีกแล้วนะ แล้วมีคนได้รางวัลไปอย่างผมก็ยังไม่รู้นะวันนี้มีคนเข้ามาเล่นแค่3คนเท่านั้น จะพลาดกดชิปเอาไว้ ฉันนี่ เอ้ยเรียบร้อย อันนี้ครับไม่ไหวนะ มา ไม่พลาดเด็ดขาดเนี่ยกระโดดไปแล้วโอ้ย จะหล่นไหม กระโดด สเต็ปต้นคุงจังหวะนี้ยังได้อยู่ โอ้โหมันง่ายมากนะ เนี่ยของจริง โอ้โห ไกลนะ ของจริงโอ้ยไม่ถึงไม่ถึง โอ้โหมันไกลนะแล้วเป็นน้ำแข็งด้วยนะมันยาก
ก็ต้องตัดคลิปไปเรื่อยๆนะเพราะจะร่วงบ่อยมากนะกิจกรรม ได้มาดู ทุกคนเลย เอ้ยหนักจริงๆ
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง อีกชั้นโอ้ยรอดแล้วรอดแล้ว กระโดด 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 รอดมาแล้วครับโอ้โห เยอะมากมันอัดอั้นใจมากนะครับมาถึงขนาดนี้ ปั๊บ แบบนี้หน่อยครับรถหนึ่งครับ มันก็ไม่ไกลเท่าไหร่นะแต่ว่า ไอชิปโอ้โหอันนี้ครับของจริง ขอปรับเป็นอย่างนี้ระยะมันก็ประมาณตรงนี้นะ ว่า ปกติเขาจะปรับเป็นที่50กว้างดีกว่า เอ้ยเอ้ยเขาผ่านได้เลย เขาผ่านได้เลย ลองผ่านไปได้เลย เย้ ไม่ผ่าน อะไรกันเนี่ย เก่งครับเก่ง เก่ง เออ โอเค เรามาถึงจุดนี้แล้วครับเราต้องตั้งสติเอาไว้นะฮะ ตั้งสติเอาไว้ กระโดดไปเลยอ้ายผ่านแล้ว โอ้ยเย้ ผ่านตรงนี้ได้แล้วนะ โอ้โห ยาวมันต่อไปนะ โอ้ย อะไรเนี่ยโอเคครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก็มาในคลิปหน้ากับต้นคุงนะครับคือ มันไม่ไหวจริงๆครับผู้เล่น4คนนะ1 2 3 4นะฮะ ต้นคุงนี่คนสุดท้ายเลย คือแบบว่า มันก็ ก็ยากสำหรับคนบางคนนะครับเช่นผมก็ยากอยู่นะครับก็มาแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กันคลิปนี้ด้วยกดไลค์กันข้างล่างคลิปเลยใต้คลิปเลยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับต้นคุงบ๊ายบาย นะฮะ โอเคนะก็บางคนนะครับ ถามว่า ที่ผมเนี่ย เกิดมา ก็ ตามความคิดผมนะครับมันเป็นที่เกิดนะ และมันจะเป็นเกิดอะไร ที่ ในพาร์ท นี่ เกมแท้